มันไม่อยู่ตรงที่เกิดแก่เจ็บตายนะมันอยู่ตรงที่ดับล้างนะมันตรงที่ดับล้างช่วยกันตรงนี้นะ จบช่วยกันดับล้างช่วยกันว่างล้างช่วยกัน มันไม่ใช่ตรงที่เกิดแก่เจ็บตายนะตรงที่ดับล้างช่วยกัน เข้าใจไหมเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นรูปแบบของวิบากมันเป็นรูปแบบของวิบากกรรมเป็นรูปแบบของกรรมวิบาก มันไม่ใช่ตรงนั้นนะ อย่าไปอินตรงนั้น ดับล้างเด้ ไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกัน ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไปด้วยกันเลย ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองมันเหมือนกันไปดิ ดับล้างบ้างล้างนะ คลายช่วยหลุดช่วย ไม่ใช่ไปอินต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่อันนั้นแค่รูปแบบกรรมวิบากชั่วคราว คุณตายก็ชั่วคราวคุณไปไหนแล้ว ตายคุณก็ไปเกิดใหม่ การตายก็คือการเกิดใหม่คุณไปเกิดในไหนไปเกิดในภูมิไหนก็คือการเกิด การตายมันก็เป็นการเกิดใหม่อีกชนิดหนึ่ง คุณก็ไปเกิดเป็นภูมิไหนนะคุณก็เกิดภูมินั้น ตัดรอบช่วย ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเลยลูก ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง มันจะไปไหนแล้วคุณเห็นมันอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย มันจะเกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในกองมูดคุดเน่าแล้วเกิดด้วยการอุบัติขึ้นพุบขึ้นมาหรือการเรียกว่าการจุติอุบัติขึ้นก็ตามที ในภูมินั้นอุบัติขึ้นในภูมินี้อุบัติขึ้นมันคือการเกิดทั้งนั้น เกิดในรูปแบบต่างๆแต่แน่ที่มันตายกันอยู่เนี่ยมันคือมันเป็นการไปเกิดใหม่ทั้งนั้นเลยบางทีมันก็ไปเกิดในนรกไง ไปใช้กรรมนรกไปใช้กรรมสวรรค์ไปใช้กรรมในภูมินั้นภูมินี้ เราทั้งนั้นแหละ นั้นเราก็จบช่วยอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องตรงหน่อยตรงต่อตัวไม่เกี่ยวเองเลยไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง นุสติที่มันตัดกันในนุสติเอง
ด้วยกัน
สามใบถอน ไม่ใช่สามใบเถานะสามใบถอน ถอดถอนถอดถอน นี่นะ ก่อนแล้วนี่ ดำริล้างไปก่อนแล้วนี่อย่างนี้ดีๆไอ้กายหยาบไปตามทีหลังก็ไม่เป็นไร ไปถึงกันก็จะได้ธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ไปแล้วตื่นเต้นเต้นตื่นไม่ใช่ล้างไปก่อนแล้วนี่ พอล้างไปก่อนมันก็ถึงก่อนเลยดับล้างไปก่อนดำริไปนึกไปอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันทีทีไม่ตัวไม่เองไม่ยึด ไม่กระทั่งไม่ยึดเองกันทีทีนึกไปถึงเขา คลายช่วยหลุดช่วยคลายช่วยหลุดช่วยเวลาไปเจอกันก็ธรรมดา ธรรมดาไปเอง